ครับวันนี้ก็ มา ถอนมันครับถอนมันนาครับนั่น มาลองผานด้วยครับ เพิ่งทำเสร็จเมื่อเช้านี่แหละครับตื่นมาทำแต่ ตี 5ครับพอดี ทำตั้งแต่ตอนเย็นครับ เจ้าของเขาเอา อุปกรณ์มา ให้ทำครับ อันนี้ไม่ใช่ตัวของผมนะครับ ตัวของผมคือให้เจ้าของผานนี้เขาเอาไปถอนวันนี้เหมือนกันครับ ผมก็เลยต้องรีบทำวันนี้เพื่อที่จะได้ให้เสร็จ เมื่อเช้าจะได้มาถอนของตัวเองครับ นี่ก็ผานของผมครับ ไม่รู้ว่ามันถูกหรือเปล่านะครับ ว่าทำรีบด้วย นี่ครับ เป็นแบบนี้ ต่อกับโครงนี่ครับ นี่ครับยังเชื่อมไม่ดีครับเชื่อมแค่คิดว่า พออยู่ครับ เพราะว่ารีบครับ ไม่รู้ว่าไถดีหรือเปล่านะครับ อันนี้มันไม่ใช่ตัวที่ลงคลิปก่อนหน้านี้ ตัวลงคลิปก่อนหน้านี้ให้เจ้าของ ผานที่เขาให้ทำนี่ครับ เอาไปใช้ครับ แล้วผมก็เลยเอาของเขามาทำแล้วก็เอามาถอนของผม แล้วก็ ไถดูก่อนครับว่าต้องแก้ตรงไหน เสียงแหบๆนะครับ ถอนมันนะครับ หัวไม่ใหญ่หรอกครับไถดูเมื่อวาน อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่ได้เก็บ รายละเอียดอะไรเลยครับ อันนี้ก็6 โมง 7 โมงนะครับ ครับเดี๋ยวไปลุยงานครับ นี่กินตัวนี้ก่อน อันนี้ก็ออกมาก่อนข้าวเช้าครับ ให้พ่อเอาข้าวมาตาม โอเคครับ เดี๋ยวปรับเพนนี้ก่อนครับนี่ปรับเอารูนี้มาไว้รูบนครับ อันนี้มันมุนสุดแล้วครับมันยังลงไม่ลึกครับ นี่ครับ นี่ครับ <laughs> มันหัวน้อยๆครับ เจเล่ครับ ขาดครับ ก็ดีกว่าขุดครับ แต่ไม่ใช่ว่าผมว่ามันดีนะครับ มันก็มีขาดมีอะไรบ้างเลย ไม่มีคนถ่ายให้นะครับ ก็เลยต้องถ่ายด้วยถ่ายด้วยครับ อันนี้เอาลงลึกครับ ก็เลยรถไม่มีดอกยางด้วย ขี้เกียจถอดเปลี่ยนล้อ ดูครับมันก็ขาดนะครับบางอัน ก็แน่นอนครับจะให้ดีเหมือนรถไถใหญ่ก็คงไม่ใช่ครับ หัวไม่เยอะครับเจอเล็ก เล็ก ตอนแรกว่าคิดจะไถทิ้งนะ <laughs> จากสภาพตอนแรก ดูสิครับหัว บางอันก็ไม่มีเลย
Mới này của đơm khnom được nổi nó. Đến đây địch cho vô. Cái đơm cũng quốc đấy chứ, nó nổi bật quốc rồi.
ก็มีขาด นี่ครับเปลือก เห็นไหมครับไม่มีต้นมันเลยครับ <laughs> ดูครับต้น ละมองละเมง นู่นฝั่งนู้นครับสวยหน่อยนิดนึง ครับคลิปนี้ก็จบ ประมาณเท่านี้เลยครับ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปอยู่ครับเดี๋ยวจะเผื่อมีคนมาถ่ายให้ ได้ถ่ายเดินถ่ายแบบนี้ครับ จะได้มองเห็นชัดๆครับ อันนี้ก็ใบใหม่ครับผานอีก2 นิ้ว เดี๋ยววิ่งดูเครื่องครับหลังซ่อมใหม่ โอ้ยครับ โอเคครับ